ได้ไปสงสาร
กานา น้องกานา น้องกานาไอพี่อันหล่อแล้ว มาเดินหน้ามาพี่อัน น้องกานา
โอ้
อันนี้สนุกกับเขาไหมนะ น้องกานา เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวพี่อันเลี้ยวดิลูก
ไปเลย เดี๋ยวเลยลูกเดี๋ยวมา
ถอยหลังก่อนถอยหลังก่อน
พอลงแล้ว
ถอยหลังก่อนพี่อัน
ให้น้องจับพวงมาลัยด้วยหน่อยลูกย่าให้น้องจับพวงมาลัยด้วยหน่อย
จะไม่ได้หรอกจะตก
จับได้
เย้ ไอ้สนุกอยู่คนเดียวนะเนี่ยนะ พี่อันก็ไม่เลี้ยวผมอะไรดิ ข้าจะมอง ชนชนพอ
รู้ล้อหลุดเลย
ซื้อกระสอบทรายมาไว้รอบบ้านเลย เอายางรถยนต์มาไว้เนี่ย
ไป
ดูน้องนี่ดูน้องนี่สนุกไหมนี่ ดูน้องนี่
โอ้ยชน พี่อันมันเลี้ยวพวงมาลัยหน่อยวันขี่กับน้องวันนั้นยังขี่ได้เลย ขี่กับน้องแม่ไม่เห็นต้องทำอะไรเลยวันนี้เหนื่อยมากเลย